บทที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดสามบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อุณหภูมิที่หนาวเย็นของทะเลและความกดดันของทะเลลึกทำให้เสี่ยวซานเตือนว่าเขายังมีชีวิตอยู่เสี่ยวซานตกอยู่ในความทรงจำเขาและผองเพื่อนจากเชรคทั้งเจ็ดปีนบันไดของเทพแห่งท้องทะเลอย่างระมัดระวัง นั่งอยู่คนเดียวบนเสาทะเลและรู้สึกถึงการล้างของทะเลและในที่สุดก็พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อดึงตรีศูลเทพแห่งท้องทะเลออกมาทะเลหมายความว่าอย่างไรเสี่ยวซานตอบผมด้วยพูดผีแห่งเทพแห่งท้องทะเลปรากฏตัวขึ้นในจิตใจของเสี่ยวซาน ทะเลหมายถึงคลื่นปั่นป่วนที่ปะทะผู้รุกรานมันคือการปกป้องผู้คนในทะเลมันคือจิตใจที่อดทนต่อทุกสิ่งเสี่ยวซานกล่าวอย่างแน่วแน่เหมือนกับตอนที่เขารับมรดกของเทพแห่งท้องทะเลในครั้งแรกพันปีที่แล้วเขาความตั้งใจเดิมไม่เคยเปลี่ยนวินาทีถัดมา เสี่ยวซานตื่นขึ้นจากทะเลลึกอัญเชิญหอกมังกรศักดิ์พูดผีปีศาจที่อยู่ข้างหลังเขาเปลี่ยนจากตัวถังซานในชีวิตที่แล้วมาเป็นสี่ก็อดตัวแรกปรากฏว่าเทพสมุทรรุ่นแรกได้ฝากจิตสำนึกแห่งสวรรค์ของเขาไว้ในที่นั่งของเทพสมุทรเสมอ และทายาทที่ปกป้องทายาทของตนเองอยู่เสมอไม่ลืมความปรารถนาดั้งเดิมของพวกเขาและเสี่ยวซานก็รู้สึกว่าตรีศูลของเขามาถึงแล้วในอวกาศตราบใดที่คุณมีความคิดคุณก็สามารถเอื้อมมือออกไปได้เสมอและถังซานไม่ได้ตั้งใจจะเรียกมันออกมาในทันทีแต่มีผลอีกอย่างหนึ่ง เสี่ยวซานกระโดดลงจากทะเลและนิ่งไปในอากาศมองไปที่ซูหยานเสี่ยวซานถือหือกำสมังกัดไว้สูงและผีเทพสมุทรที่อยู่เบื้องหลังเขายังคงบวมแม้กระทั่งส่วนที่สูงกว่าซูหยานในมหาสมุทรโดยรอบมังกรบินเข้าหาเสี่ยวซานเหมือนดูดซาบน้ำล้อมรอบถังซาน ซูหยานซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามมองมาที่เขาด้วยความพึงพอใจและแม้แต่ความอิจฉาริษยาเสี่ยวซานถือหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ไว้ข้างหน้าเขาด้วยมือทั้งสองและรูปแบบตรีศูลบนหน้าผากของเขาก็ถูกสัมผัสเช่นกัน และเสี่ยวซานได้จุดประกายจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าแห่งเทพแห่งท้องทะเลข้าคือเทพแห่งท้องทะเลเสี่ยวซานเจ้าแห่งท้องทะเล ทันทีที่เขาโบกหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์เข้าหาเขาและดึงวงกลมขึ้นไปในอากาศจากนั้นวงกลมแสงสีน้ำเงินก็พุ่งเข้าหาซูหยานทีละดวงเป็นเทคนิคการควบคุมเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเสี่ยวซานพายุปั่นป่วน และซูหยานซึ่งถูกจับโดยพายุปั่นป่วนไม่สามารถแม้แต่จะขยับได้เสี่ยวซานเข้าสู่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของราชาแห่งเทพเจ้า และในเวลาอันสั้นก็ได้รับพลังงานของอดีตราชาแห่งเทพเจ้าและช่องว่างในการฝึกฝนนี้ก็ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเช่นกัน เหนือกว่าซูหยานในเวลาต่อมาเสี่ยวซานรวบรวมกำลังและปลดปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดในรูปแบบ สิบสาม ของเทพสมุทรภาพหลอนที่อยู่เบื้องหลังเสี่ยวซานก็ติดตามการเคลื่อนไหวของเสี่ยวซานโดยถือตรีศูลขนาดใหญ่พุ่งไปข้างหน้าวินาทีต่อมามันถูกยกเหนือกว่าซูหยานในเวลาต่อมาเสี่ยวซานรวบรวมกำลังและปลดปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดในรูปแบบ สิบสาม ของเทพสมุทรภาพหลอนที่อยู่เบื้องหลังเสี่ยวซานก็ติดตามการเคลื่อนไหวของเสี่ยวซานโดยถือตรีศูลขนาดใหญ่พุ่งไปข้างหน้าวินาทีต่อมามันถูกโยนออกไป และตรีศูลทองคำที่มีน้ำหนัก หนึ่งแสนแปดพัน ตัวพุ่งเข้าหาซูหยานซึ่งถูกมัดไว้และซูหยานก็รู้สึกถึงภัยคุกคามต่อชีวิตของเขาในขณะนี้ตรีศูลที่ถูกจู่โจมได้สัมผัสซูหยานไม่เพียงแต่ร่างกายของเขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงทะเลแห่งสติสัมปชัญญะด้วย และการระเบิดครั้งนี้ก็สลายไปทำให้มันเป็นแอ่งน้ำและจมลงสู่ทะเลโลกทั้งใบสั่นสถานชั่วขณะผู้คนบนดาวดวงนี้หนีไปทุกหนทุกแห่งและจักรพรรดิในราชสำนักก็ตกตะลึงเช่นกัน จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์บินกลับไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ทันทีเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ของเมล็ดบัวนำโชคซูหยานกลับไปที่บรรพบุรุษของต้นไม้และสัตว์ประหลาดรูปจิ้งจอกชายหนุ่มคนนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะเริ่มมันแค่เล่นมันเป็นเรื่องจริง ซูหยานบ่นอย่างโกรธเคืองกับคนสองคนที่อยู่รอบตัวเขาดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้ที่เหมาะสมสัตว์ประหลาดรูปจิ้งจอกกล่าวและเสี่ยวเหมยที่กำลังดูการต่อสู้อยู่ก็กังวลเรื่องเสี่ยวซานมากจนแทบจะเป็นลมโชคดีที่ เอส เอช ยู แซด ยู ฉีดพลังชีวิตเข้าไปในตัวเขาทันเวลาเพื่อไม่ให้เขาเกิดปฏิกิริยาใหญ่โตในชั่วพริบตาเสี่ยวซานก็ถูกเทเลตกลับมาเสี่ยวซานฉลาดแค่ไหนเขาเลยไม่รู้ว่านี่เป็นการทดลองสำหรับทั้งสามคนเพียงเพื่อดูว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะได้รับการอนุมัติจากพวกเขา เสี่ยวซานมองไปที่เสี่ยวเหมยที่เป็นกังวลอย่างมากและเดินเข้าไปกอดเขาไว้ในอ้อมแขนของเขาและเสี่ยวเหมยก็เคาะไหล่เสี่ยวซานเบาๆฉันเกลียดมัน ตอนนี้ฉันกังวลแทบตายฉันคิดว่าน้องชายคนที่สามถูกฉลามขาวกลืนไปแล้วจริงๆฉันมีเนื้อน้อยมาก มันไม่เพียงพอที่ฉลามขาวจะติดระหว่างฟันของมันมุกตลกเย็นชาของเสี่ยวซานทำให้เสี่ยวเหมยกังวลแต่เดิมยิ้มเป็นรอยยิ้มบรรพชนทั้งสามยิ้มด้วยความโล่งใจเมื่อได้เห็นคราวนี้เสี่ยวซานฉวยโอกาสสวัสดีชูซูฉันเสี่ยวซานชูซูพูดอย่างร่าเริงฉันรู้จักเธอ เธอเป็นบุตรแห่งท้องทะเลที่แซงทำเป็นเป็นทายาทสายตรงของฉันจินเหนียวหลินเสี่ยวซานตกใจมากชูซูรู้ตั้งแต่แรกว่าสายเลือดของเขามาจากแบรนด์อย่ากังวลฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเอาสายเลือดของคุณคืนถ้าฉันเปิดเผยคุณตั้งแต่แรก และไม่ยอมรับว่าคุณมาจากตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเมื่อฉันฆ่าจักรพรรดิคิงคองในคืนนั้นฉันจะไม่ดำเนินการซูซูหัวเราะงั้นฉันขอใช้สายเลือดของตระกูลบลูโกลและระดมความสามารถของคุณได้ไหม เสี่ยวซานถามอย่างสงสัยบทที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าชูซูมองไปที่เสี่ยวซานที่ไร้เดียงสาต่อหน้าเขาแน่นอนว่าฉันรู้สึกว่าฉันกลายเป็นผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองนำกลุ่มสีน้ำเงินทองอย่างกล้าหาญออกจากดินแดนไม้ฉันยังคิดว่าแผนนี้เป็นกลาง ไม่เคยมีมาก่อนเพื่อนสองคนของฉันและฉันชื่นชมภูมิปัญญาของคุณเสี่ยวซานมองไปที่ซูหยานและสัตว์ประหลาดรูปจิ้งจอกลืมแนะนำเขาคือซูหยานทะเลแรกที่ระนาบฟาหลันเกิดและฉันคือบรรพบุรุษของต้นไม้ต้นไม้สีทองต้นแรกที่เกิดมาโดยระนาบ เธอเป็นบรรพบุรุษของปีศาจที่เกิดในแผ่นดินใหญ่สัตว์ประหลาดในแง่ของชั่วชาติบรรพบุรุษต้นไม้ของฉันควรเป็นวิญญาณแรกของระนาบและเราสามคนหลังจากผ่านวิวัฒนาการหลายร้อยล้านปีในทวีปแฟรนได้ฝึกฝนจนถึงจุดปัจจุบันและพึ่งพลังชีวิตให้บรรพบุรุษปีศาจ รอดชีวิตจากวิวัฒนาการของทวีปฟาแลนด์ได้สำเร็จคงต้องบอกว่าเป็นบรรพบุรุษของทวีปนี้เราตกหลุมรักกันและอยู่ด้วยกันหลังวิวัฒนาการของทวีปฟาหลันสิ่งมีชีวิตเริ่มมีความหลากหลายด้วยพืช หรือหินกลายเป็นวิญญาณและสัตว์ก็เริ่มวิวัฒนาการเป็นสัตว์ประหลาดและแม้แต่ทะเลก็พัฒนาเป็นสัตว์ใต้น้ำเพื่อไม่ให้รบกวนความเป็นอิสระของสิ่งมีชีวิตในขณะเดียวกันชีวิตของเราสามคนค่อยๆจบลงเราสามคนเลือกรูปแบบการดำรงอยู่อื่นๆเพื่อปกป้องชิ้นส่วนของทวีปหน้าแปลนนี้ซึ่งจะกลายเป็นแกนพลังงานของดาวเคราะห์ดวงนี้ซึ่งเรียกว่าเจ้านายขอองค์ระนาบบรรพบุรุษของต้นไม้กล่าวอย่างมีระเบียบอะไรนะ ปรากฏว่าเจ้าของระนาบที่ฉันกำลังคิดจะตามหาก็ปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาฉันเสี่ยวซานตกใจและอดไม่ได้ที่จะถามอีกว่าแล้วทำไมฉันถึงรู้สึกถึงการกดขี่ของระนาบตอนที่ฉันเกิดในทวีปและถึงกับกลายเป็น ถ้าความทุกข์ทรมานของพระเจ้าไม่เสี่ยงตายเพื่อติดสินบนคุณด้วยโชคของเมล็ดบัวนำโชคที่จะฟื้นฟูระนาบคุณคงอยากจะฆ่าฉันด้วยพายุฝนฟ้าคะนองถังซานถอนหายใจอย่ากังวลฟังฉันช้าๆชูสุดอ่อนหายใจเพราะคนหนุ่มสาวมีความกระตือรือร้นตั้งแต่เราเป็นเจ้าแห่งระนาบริษัท เราก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพัฒนาของทวีปนี้ได้อีกต่อไป ซึ่งนำไปสู่ความจริงที่ว่าบางเผ่าพันธุ์ที่สามารถบดบังทวีปไม่สามารถกำจัดให้สิ้นซากได้ตัวอย่างเช่นตระกูลจิ้งจอกสวรรค์กำเนิดของพวกเขากำเนิดมาจากการกลายพันธุ์ของเผ่าจิ้งจอกทอง และจิ้งจอกสวรรค์ที่กลายพันธุ์ไม่มีความสามารถที่แข็งแกร่งในการดึงโชคเราละเลยและบังเอิญเราหลับลึกพอตื่นมาก็สิบกว่าแล้วหลายพันปีต่อมาคนนั้นเพื่อคงความสามารถในการควบคุมอากาศและโชคจิ้งจอกสวรรค์แต่งงานกับญาติสนิทนั่นคือแม่ของเธอ และเช่นเดียวกันกับจิ้งจอกสวนที่เกิดในภายหลังชายและน้องสาวของเขาให้กำเนิดคนรุ่นต่อไปและด้วยวิธีนี้และเช่นเดียวกันกับจิ้งจอกสวนที่เกิดในภายหลังชายและน้องสาวของเขาให้กำเนิดคนรุ่นต่อไปและด้วยวิธีนี้ทางแห่งโชคซ้อนและเมื่อเราตื่นขึ้นพวกมันได้แตกออกเป็นสิบสองหางรวบรวมโชคของทวีปหลักและเกิดเมล็ดบัวนำโชคนับสิบและโชคของ ทวีปหลักเอียงไปทางพวกเขาโชคดีตรงกันข้ามกับโชคร้ายพวกเขาเอียงโชคร้ายในมหาสมุทรบวกความโชคร้ายทำให้มหาสมุทรในเชิงบวกเป็นไปไม่ได้ที่จะให้กำเนิดคนที่แข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิ และเราในฐานะเจ้าแห่งระนาบแห่งความประมาทโดยธรรมชาติได้รับความเดือดร้อนจากเจตจำนงของจักรวาลการลงโทษเผ่าพันธุ์เช่นจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งอาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อการพัฒนาของดาวเคราะห์จึงถูกดูหมิ่นแม้ในจักรวาลดังนั้นเพื่อเพื่อชดเชยความผิด เราบังคับการลงโทษจากสวรรค์ลดอายุขัยของจิ้งจอกสวรรค์เหลือประมาณพันปีและเงื่อนไขสำหรับพวกเขาที่จะเป็นจักรดิก็คือจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์คนต่อไปจะต้องดูดเลือดของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์คนก่อน สิ่งนี้ยังทำให้แน่ใจได้ว่าตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ ทั้งหมดสามารถผลิตจักรพรรดิได้ครั้งละหนึ่งจักรพรรดิเท่านั้นเพื่อต่อต้านเจตจำนงของเครื่องบินของเราจักรดิจิ้งจอกสวรรค์ใช้ความสามารถของเขาในการดึงความโชคดีจากนั้นจึงเผยแพร่ข่าวลือไปยังสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆว่ามนุษย์เป็นตัวแทนของโชคร้ายและจะกลายเป็นทาสจากรุ่นสู่รุ่นแต่มอนสเตอร์ที่มีใจง่ายเชื่อในจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เรื่องโกหกของจักรพรรดิด้วยวิธีนี้มนุษย์จึงถูกกดขี่ข่มเหงเป็นเวลาหลายพันปีบรรพบุรุษทั้งหมดถอนหายใจและเสียใจสำหรับมนุษย์ ใช้คุณปล่อยให้มนุษย์อยู่คนเดียวเหรอเสี่ยวซานพูดอย่างโกรธเคืองนั่นคือเหตุผลที่ฉันมีเธอชูซูเงยหน้าขึ้นและชี้ไปที่เสี่ยวเหมยฉัน เสี่ยวเหมยชี้มาที่ตัวเองใช่เธอเป็นผู้ช่วยที่เราได้รับจากกฎแห่งจักรวาลเธอเป็นราชาเทพเจ้าในชาติที่แล้วเพราะความปรารถนาของเธอเธอจึงถูกโจมตีโดยเจตจำนงของจักรวาลในที่สุดวิญญาณของเธอก็ลอยไปยัง จักรวาลและเราต่อสู้บนแผ่นดินใหญ่เพื่อให้มีหนึ่งจิ้งจอกสวรรค์ตัวแทนของการช่วยชีวิตมวลมนุษยชาติได้นำจิตวิญญาณของเธอมาหาเราเพื่อให้เธอเป็นตัวแทนของมนุษยชาติที่ยอดเยี่ยมเราปล่อยให้เธอเกิดใน ทายาทสายตรงของจักรพรรดิและแอบนำทางเธอให้เข้าร่วมองค์กรไถ่ถอนที่เรียกว่าองค์กรไถ่ถอนแต่เราไม่เคยคิดเลยพูดจบชูซูก็หยุดและมองไปยังเสี่ยวซานบทที่หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ข้อตกลงซูหยานมองดูชูซูไม่ได้พูดเป็นเวลานานและตอบเขาก่อนว่าเพราะเราไม่เคยคิดว่าคุณจะทำตาม คุณนำสิ่งประดิษฐ์สุดยอดมาสามชิ้นและราชาแห่งเทพสององค์ซึ่งทำให้เรากลัวตายในตอนแรกแต่ฉันก็คิดเช่นกันที่เจตจำนงของจักรวาลคิดว่าเรายังทำงานไม่เสร็จและลงโทษเราแต่เมื่อเห็นว่าจิตสำนึกที่คุณกำลังจะหมดไฟฉันก็ตระหนักว่ามันเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ผิดคุณนำสิ่งประดิษฐ์สุดยอดมาสามชิ้นและราชาแห่งเทพสององค์ซึ่งทำให้เรากลัวตายในตอนแรกแต่ฉันก็คิดเช่นกันที่เจตจำนงของจักรวาลคิดว่าเรายังทำงานไม่เสร็จและลงโทษเราแต่เมื่อเห็นว่าจิตสำนึกที่คุณกำลังจะหมดไฟฉันก็ตระหนักว่ามันเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ผิดพลาด และคุณกำลังถือสิ่งประดิษฐ์สุดยอดสองชิ้นและเราไม่มีแม้แต่อาณาจักรแห่งเทพเจ้าในสถานที่ที่พังทลายนี้เกิดเมื่อคุณมาพร้อมกับสิ่งประดิษฐ์สุดยอดสองชิ้นระนาบของเราจะพังทลายเพราะไม่สามารถต้านทานการบีบบังคับของราชาเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นระนาบจะลอง เป็นการดีที่สุดที่จะปกป้องออร่าของเสี่ยวเหมยจากการถูกพบโดยคุณเสี่ยวซานตกใจมากปรากฏว่าเขาไม่รู้สึกถึงลมหายใจของเสี่ยวเหมยด้วยเหตุนี้แต่ฉันไม่รู้ความรักของคุณที่มีต่อผู้หญิงคนนี้ยิ่งเหนือกว่ากฎแห่งจักรวาลทำให้คุณรู้สึกถึงการมีอยู่ของเธอ แต่คุณกลัวว่าการลงจอดบนทวีปฟรานในฐานะราชาแห่งเทพเจ้าจะทำให้เครื่องบินทั้งลำพังเพราะมันไม่ง่ายเลยที่จะหาหญิงสาวคนนี้และเต็มใจที่จะละทิ้งการฝึกฝนของเทพราชามาหลายแสนปียิ่งไปกว่านั้นคุณมีสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดที่มีปีกทั้งแปดและอาวุธอีกสองชิ้น สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ชนิดนี้การฝึกฝนทำให้เราอิจฉาจริงๆแม้ว่าเราจะปล่อยให้เรายอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้ ดังนั้นเพื่อชดเชยคุณเราจึงจัดให้คุณเกิดมาใกล้กับผู้หญิงคนนี้ ชูซูมองไปที่เสี่ยวซานต่อหน้าเขา ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจการค้นหาภรรยาของฉัน เสี่ยวซานโค้งคำนับบรรพบุรุษทั้งสามด้วยความกตัญญูแต่เมื่อคุณค่อยๆเติบโตและเป็นผู้นำเราเปลี่ยนแผนและตัดสินใจใช้คุณเป็นตัวแทนของเราในทวีปฟาแลนด์เพื่อต่อสู้กับตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ และความลับของภูเขาศักดิ์ของจิ้งจอกสวรรค์ก็เป็นแนวทางลับของเราเช่นกันคุณไปเพื่อจะได้รู้ว่าวันหนึ่งคุณจะสามารถทุบเมล็ดบัวนำโชคนั้นได้สมดุลโชคของทวีปฟ้าหลันให้สมดุลเพื่อให้ทั้งทวีปเติบโตอย่างแข็งแรงและชูซูหยุดปากพูด เป็นเพราะโชคที่สะสมมามากเกินไปเป็นเวลาหลายปีและทวีปฟรานถูกโจมตีซึ่งดึงดูดความโกรธเกรี้ยวของเจตจำนงของจักรวาลและพวกเขาได้ลดการลงโทษลงแล้วเสี่ยวซานแสดงการคาดเดาภายในของเขาเนื่องจากดาวเคราะห์ทุกดวงเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล และเมื่อดาวเคราะห์ดวงใดมีการพัฒนาอย่างผิดปกติมากเกินไปผลิตภัณฑ์ต่อต้านความเป็นจริงจำนวนมากจะถือกำเนิดขึ้นและเจตจำนงของจักรวาลกังวลว่าพวกมันจะเติบโตขึ้นและในที่สุดก็กลายเป็นภัยคุกคามต่อจักรวาลและพวกเขาจะใช้วิธีของตนเองเพื่อทำลายพวกเขาในเปล อย่างที่ฟาชูพูดมนุษย์ไม่ได้จ่ายแพงสำหรับความปรารถนาของพวกเขาด้วยหรือชูซูถอนหายใจดังนั้นพวกเราสามคนในฐานะเจ้าแห่งระนาบของดวงดาวสีน้ำเงินพวกเรามีความเห็นเป็นหนึ่งเดียวและตัดสินใจที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นจักรพรรดิและช่วยเหลือคุณเมื่อจำอย่างที่ฟาชูพูดมนุษย์ไม่ได้จ่ายแพงสำหรับความปรารถนาของพวกเขาด้วยหรือชูซูถอนหายใจดังนั้นพวกเราสามคนในฐานะเจ้าแห่งระนาบของดวงดาวสีน้ำเงินพวกเรามีความเห็นเป็นหนึ่งเดียวและตัดสินใจที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นจักรพรรดิและช่วยเหลือคุณเมื่อจำเป็น ในการแลกเปลี่ยนคุณต้องกำจัดปีศาจตัวใหญ่โดยเร็วที่สุดเป็นไปได้หลังจากขึ้นเป็นจักรพรรดิจักรพรรดิแม้กระทั่งตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ทั้งหมดและเวลาที่จำกัดนี้คือก่อนที่สาวน้อยคนนี้จะกลายเป็นจักรพรรดิ เนื่องจากบัลลังก์ที่ครอบครองโดยจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เกือบจะเหมือนกับจักรพรรดิคริสตัลคุณสองคนจะเหนือกว่าจักรพรรดิคริสตัลกลายเป็นจักรพรรดิที่มีอำนาจมากขึ้นในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามตำแหน่งของจักรพรรดิที่เครื่องบินสามารถบรรทุกได้นั้นมีจำกัด คุณต้องกำจัดจักรพรรดิปสีจาจีจิ้งจอกสวรรค์โดยเร็วที่สุดและเมื่อคุณจากไปคุณก็ทำได้เอาไปทุกอย่างที่เป็นของระนาบนี้ยกเว้นการฝึกฝนของคุณชูซูชี้ไปที่เสี่ยวซานฉันคนเดียวเหรอเสี่ยวซานพูดด้วยความตกใจใช่ถ้าคุณต้องการกลับไป คุณต้องเป็นราชาเทพและคุณไม่สามารถเป็นราชาเทพได้หากปราศจากอาณาจักรเทพและราชาเทพก็จะใช้พลังงานส่วนใหญ่ในระนาบนี้เฉพาะเด็กผู้หญิงคนนี้เท่านั้นจะสอนพื้นฐานการฝึกฝนทั้งหมดเพียงเพราะคุณคุณจึงสามารถเป็นราชาแห่งเทพได้ ถึงแม้ว่าสิ่งนี้จะทำให้การฝึกฝนของหญิงสาวคนนี้หมดลงฉันเชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องของเวลาเมื่อคุณกลับสู่อาณาจักรเทพและฟื้นฟูเทพเจ้าราชาเช่นเดียวกับตอนที่เจ้าเป็นเทพเจ้าตามสัญญา เจ้าจะส่งคนกลับมาในอนาคตเพื่อเป็นผู้นำพรรคพวกทั้งหมดเพื่อเปิดอาณาจักรแห่งเทพชูซูถอนหายใจอันที่จริงเขาทำอะไรไม่ถูกโชคไม่ดีของทวีปนี้ถูกลากมานานเกินไปและอาณาจักรแห่งเทพเจ้าไม่สามารถทำได้ในเวลาอันสั้นถ้าคุณไม่เห็นด้วย ความทุกข์ทรมานเฉิงจะเป็นความตายของคุณซูหยางกล่าวซูหยานคุณยังคงใจร้อนชูซูกล่าวฉันสัญญากับคุณตราบใดที่เสี่ยวเหมยและฉันสามารถจากไปอย่างปลอดภัยฉันสามารถสัญญากับคุณได้ทุกเงื่อนไขเสี่ยวซานตอบอย่างใจเย็น